ถอดรหัสทำไมสุนทรพจน์ของคุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยที่ได้กล่าวสุนทรพจน์บนเวทีสมัชชาใหญ่สหประชาชาติถึงได้ใจคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ได้ใจอีกหลายประเทศที่อยู่ใน UNGA ด้วยครับที่มาที่ไปนั้นก็เกิดจากการที่กัมพูชาหน้าไหว้หลังหลอกครับเพราะว่าในการหารือแบบ4ฝ่ายมีทั้งสหรัฐกัมพูชาไทยและมาเลเซียกัมพูชานั้นพูดอย่างหนึ่งแต่พอตัวแทนกัมพูชาขึ้นเวที UNGA กลับพูดอีกอย่างหนึ่งครับทำให้ท่านสีหศักดิ์จำเป็นต้องปรับสุนทรพจน์แบบทันทีทันใดให้ตรงเป้าเข้าประเด็นว่ากัมพูชาหน้าไหว้หลังหลอกแล้วถ้าเกิดแปลจากภาษาทางการทูตให้เป็นภาษาไทยแบบชาวบ้านเลยนะครับก็น่าจะบอกได้เลยว่าเขมรชอแลมากๆเขมรชอแลสุดๆเขมรชอแลทุกเรื่องเลยที่มาเสแสร้งว่าตัวเองเป็นเหยื่อแล้วก็ละเมิดข้อตกลงไม่หยุดหย่อนทั้งที่ความจริงแล้วเหยื่อของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็คือทหารไทยเด็กไทยประชาชนผู้บริสุทธิ์ของไทยครับแล้วถ้าเกิดนำหลักการทางวิชาการมาวิเคราะห์สุนทรพจน์ของท่านสีหศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศก็น่าสนใจมากครับโดยทางอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศบอกแบบนี้เลยครับไทยเริ่มรุกแล้วแต่กัมพูชาจะสะดุดในเวทีโลกจริงหรือข้อแรกครับในเวที UNGA เมื่อวานนี้ไทยได้สกัดกั้นกัมพูชาไม่ให้ใช้เวทีสหประชาชาติบิดเบือนข้อเท็จจริงแต่ฝ่ายเดียวได้อย่างทันท่วงทีจนได้รับการชื่นชมจากคนไทยจำนวนมากรวมทั้งได้รับการตอบรับจากที่ประชุมสมัชชาใหญ่ด้วยการปรบมือหลายครั้งข้อที่2ครับเหตุการณ์นี้ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทูตเชิงรุกของรัฐบาลใหม่ในสงครามกัมพูชาไทยอย่างเป็นทางการซึ่งอาจจะเป็นจุดหักเหนำไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาได้หากไทยสามารถสกัดกัมพูชาในทุกเวทีนานาชาติเช่นนี้ได้ต่อไปอย่างต่อเนื่องข้อที่3ครับสาเหตุของความสำเร็จในครั้งนี้น่าจะมีอย่างน้อย2ประการคือ 3.1 ความสามารถส่วนตัวของรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยคนปัจจุบันซึ่งมีประสบการณ์ในเวที UN และเวทีระดับนานาชาติมาก่อนหลายปีรวมทั้งยังเคยทำงานให้ฝ่ายการเมืองหรือรัฐบาลที่ผ่านมาเรื่องการต่างประเทศและยังเคยช่วยร่างสุนทรพจน์สำคัญให้นายกรัฐมนตรีในอดีตมาแล้วอีกด้วยดังนั้นจึงสามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เมื่อกัมพูชากล่าวหาไทยในเวที UNGA อย่างรุนแรง 3.2 ครับบทบาทหรือการแทรกแซงของสหรัฐและของประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งในวันที่ 26 ที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในที่ประชุม UNGA นั้นทางด้าน Deputy Secretary of State ของสหรัฐได้เชิญรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาและผู้แทนของมาเลเซียให้พบพูดคุยหารือกัน4ฝ่ายเรื่องแนวทางยุติความขัดแย้งและข้อเสนอสำคัญของประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะมีขึ้นในเรื่องนี้ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะเดินทางเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียน